ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินได้แต่งชุดนายกองใหญ่ของอาสาสมัครรักษาดินแดน พูดง่ายๆก็คือส่งสัญญาณพร้อมรบ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มันจะ1 เดือนแล้ว ยังไม่มีอะไรเกิด ส่วนเรื่อง ที่3ที่จะต้องทำ นั่นคือเรื่อง ไทยกัมพูชา วันนี้เหมือนน้ำท่วมปาก อดีตเสนาธิการทหาร ได้ออกมากระทุ้งกองทัพ ปลุกเลือดจปร.ขึ้น คนที่เรียน โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เขาจะมี คำปฏิญาณต่อหน้า รูปปั้นอนุสาวรีย์ของในหลวงรัชกาลที่5คำปฏิญาณนั้นทุกคนจะยืนและก็ประกาศอย่างกึกก้องว่า พวกเราจะปกป้อง มรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยเลือด นี่นายร้อยทั้งนายร้อยตำรวจนายร้อยทหารบกทหารเรือทหารอากาศ ทุกคนเขาท่องนะครับ จะปกป้องมรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยเลือด แต่ในปัจจุบัน หลังการหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขในวันที่ 28 หลังการเจรจา ระหว่าง ทูตปราสาทกับตัวแทนของรัฐบาล กัมพูชาที่จันทบุรี JBC หลัง การประชุม ระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของไทย พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์และ พลเอก เตียเซยฮา รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา หลังการลงนาม ในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ สันติภาพไทยกัมพูชาระหว่างนายกรัฐมนตรี อนุทินกับนายกรัฐมนตรี ฮุนมาเน็ต ในวันที่ 26 ตุลาคม ซึ่งมีประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเป็นสักขีพยาน สิ่งที่ทำมาทั้งหมด นายกรัฐมนตรีอนุทินได้ประกาศระงับ การปฏิบัติตาม ปฏิญญา สันติภาพกัวลาลัมเปอร์ การประชุม JBC และการประชุม JBC ทั้ง JBC ทั้ง GBC ระงับหมด และนายกรัฐมนตรีอนุทิน ก็ได้ประกาศ ว่า สันติภาพ จบลงแล้ว ประกาศที่ภูมะเขือ ในขณะที่ ไป ยืนแถวร้องเพลง ชาติไทยบนภูมะเขือ กับทหารที่รักษาการอยู่บริเวณนั้น และ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินได้แต่งชุดนายกองใหญ่ของอาสาสมัครรักษาดินแดน พูดง่ายๆก็คือส่งสัญญาณพร้อมรบ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มันจะ1 เดือนแล้ว ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในสถานการณ์ ที่ทำให้อดีตเสนาธิการทหาร พลเอกมนัส ออกมากระตุก เลือดของจปร.ที่จะปกป้อง แผ่นดินมรดกของพระองค์ท่าน ไว้ด้วยเลือด ก็คือภาพของการปรากฏชัดว่าเราได้เสียแผ่นดิน ให้กับทหารเขมรยึดครองไปในวันนี้อย่างชัดเจนแล้ว5 จุด ยังไม่ต้องนับตรงอื่นนะครับ เอาจุดหลักๆ5 จุด ที่ผมต้องย้ำเนี่ยเพราะว่า มันเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้น และกองทัพภาคที่2ก็ยอมรับ ว่าทหารเขมรเข้ามายึดแผ่นดินไทยจริง แต่ เรา ยังไม่ทำอะไร คำประกาศ ยังขึงขังของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกณัฐพงษ์ นาคพาณิชย์ พลเอกณัฐพลบอกว่ากฎการยิง เราจะไม่ให้ ทหารกัมพูชา ลุกล้ำเข้ามาในเส้นปฏิบัติการของทหารไทยตามแผนที่มาตราส่วน1:50,000 จึงกำหนดกฎการปะทะไว้ดังนี้ 1. เตือนด้วยวาจา 2. ยิงเตือน 3. ยิงตรง แต่เมื่อปรากฏหลักฐานทาง วิทยาศาสตร์หลักฐานทางภาพถ่าย หลักฐานจากการพิสูจน์ทราบของกองทัพเอง ว่า ทหารกัมพูชาได้บุกเข้ามายึดแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินของทหารเขมรไปแล้วเนี่ย5 จุดหลักๆเราจะใช้กฎการปะทะเมื่อไหร่ มันจึงกระตุกต่อม ให้ เราเนี่ย ในฐานะ คนไทย มีความรู้สึกว่า รัฐบาลกับกองทัพเนี่ย ยังไม่จริงจังในการที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงที่ให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน กรณี เนิน745ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของช่องบก กัมพูชาก็ยึดไว้แล้ว กรณีเนิน677ทางทิศตะวันออกของช่องอานม้า ทหารกัมพูชาก็ยึดไว้แล้ว กรณีพื้นที่ ทิศตะวันตก ของปราสาทพระวิหาร ลากยาวมาจนถึงพระลานอินทรี วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ มาจนถึงห้วยตามาเลียที่ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดและขาขาดเป็นขาที่7ไปจนถึงช่องขามา ที่ กัมพูชาทำถนนลุกเข้ามาในแผ่นดินไทย นั่นก็คือเราสูญเสียไป มากกว่า2 ตารางกิโลเมตร ในกรณีปราสาทตาควายไม่ต้องพูดทหารกัมพูชา น้องสาวของฮุนเซนก็มาแสดงความเป็นเจ้าของ เขาก็ยึดไว้ เอาทหารไปอยู่ในปราสาทตาควาย ทำสแลนขึงป้องกัน การยิงลูกระเบิดหรือ การเฟี้ยงระเบิดของทหารไทย ปราสาทคณา ทุกอย่าง มันปรากฏชัดว่า ทหารเขมรฮุนเซน ได้ยึดแผ่นดินไทยไปเป็นแผ่นดินของเขา แล้วการตื่นเต้นตื่นตัว อย่างออกหน้าออกตา ของ กองทัพ ว่าทหารกัมพูชา ไม่ได้มายึดผาอินทรีบริเวณอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วไอ้ที่ทหารกัมพูชายึดไปล่ะ มันเป็นคำถามที่พุ่งเป้าไปที่ นายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกูล แล้วที่ทหารกัมพูชายึดไปล่ะ ปราสาทคณาที่ทหารกัมพูชาปิดล้อมไว้อยู่ในขณะนี้เนี่ย จะทำอย่างไร ปัญหาของปราสาทตาควาย เนิน350จนถึงปราสาทตาควายที่ทหาร เขมรฮุนเซนเนี่ย ยึดไว้เราจะทำอย่างไง ปัญหาของบริเวณทิศตะวันตกของปราสาทพระวิหารซึ่งมันอยู่บนสันปันน้ำ ที่อยู่ในเขตพื้นที่ไทย อยู่แนวหลังสันปันน้ำไปทางทิศเหนือซึ่งมันเป็นแผ่นดินของประเทศไทยตั้งแต่พลานอินทรี วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ ห้วยตามาเลีย จนถึงช่องคาม้าเนี่ย มันเป็นแผ่นดินไทยอยู่ในแนวปฏิบัติ การของทหารไทยเส้นปฏิบัติการของทหารไทยตามแผนที่มาตราส่วน1:50,000 จะทำอย่างไร ขยับไป เนิน677ที่ทหารเขมรฮุนเซนขึ้นไปตั้งปืนตั้งค่ายตั้งฐานอยู่ พร้อมจะยิงทหารไทย ที่ช่องอานม้า677อยู่ทางทิศตะวันออกของช่องอานม้า เขายึดไว้ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินจะมีคำสั่งว่าอย่างไร และทหารกัมพูชาประมาณเกือบ1 กองร้อยนี่80 กว่าคน ตั้งฐานขนาดใหญ่บนเนิน745ขึ้นมาตั้งแต่หลังวันที่28 กรกฎาคมหลังจากหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขเนี่ยเขาก็ขึ้นมาเลยเนี่ย เนิน745อยู่ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของช่องบกเลยเนิน500มาคำถามก็คือ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินจะสั่งราชการเรื่องนี้ว่าอย่างไร กระแสมันจะข้ามจากกองทัพ ไปกดดันที่ท่านนายกรัฐมนตรีในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หลังจากที่ขบวนการฟื้นฟู อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันพี่น้องประชาชนก็จะมาที่จุดเดิมก็คือไทยกับ กัมพูชา ไทยกับกัมพูชาในฐานะที่ ท่านนายกรัฐมนตรี เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ท่านจะ พิจารณาสั่งการในเรื่องนี้อย่างไร หรือจะปล่อยให้คนไทยต้องปลุกจิตสำนึก ต้องปล่อยให้อดีตเสนาธิการทหาร ต้องมาปลุกเลือด ของจปร.ขึ้นมาจะปกป้อง แผ่นดินมรดกของพระองค์ท่านด้วยเลือด จะต้อง พูดกันอย่างนี้เหรอ ทั้งที่มันเป็นเรื่อง ที่เป็นหน้าที่ที่จะต้องเอา กองกำลังติดอาวุธ ที่ไม่ใช่ชาติไทยนี่ออกไปจากแผ่นดินไทย มันเป็นหน้าที่นะครับ ทุกคนต้องทำตามหน้าที่ และผมก็เชื่อว่า ทหารที่เขาอยู่ บริเวณนั้นที่ตะโกนด่ากับทหารเขมรทุกวันเนี่ย ความอดทนก็ย่อมมีขีดจำกัดห่างกัน20 เมตรด่ากันตะโกนด่ากันอยู่ตลอด เขมรด่าเราเราด่าเขมร นี่ มันเลยกฎการปะทะที่ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมได้ตั้งไว้แล้วนะเราไม่ได้เตือนนะเราด่านะมันก็ด่าเรากลับมาอีก และเราก็ไม่ได้ยิงเตือนด้วย ก็มันไม่ออกไปทำยังไง ดังนั้น ผมจึงต้องบอกกับท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินว่าท่านจะเจอแรงกดดันอย่างมหาศาลจากกรณีไทย กับเขมร ที่ทหารเขมรฮุนเซนบุกเข้ามายึดแผ่นดินไทยบริเวณพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่2 5พื้นที่ที่เห็นชัดเจนทำไมเราประกาศแล้วว่าจะเอา คนที่บุกรุกแผ่นดินของเราออกไปให้ได้เราจะยึดถือเส้นปฏิบัติการทางทหารของเรามาตราส่วน1:50,000แต่วันนี้เขายึดแล้ว5จุด แล้วกองทัพก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วยนะครับว่าเขาไม่ได้มายึด เขามายึดแล้ว5จุด เราจะเอาเขาออกไปอย่างไร บอกให้ออกไปทหารเขมรฮุนเซนก็ไม่ออกไป แล้วยังไงต่อ คำถามนี้จะเกิดขึ้น ถามนายกรัฐมนตรีอนุทินว่าแล้วจะเอายังไงต่อเรื่องนี้ ดังนั้นถ้า เรื่องไทยกับกัมพูชาเนี่ย ถ้านายกรัฐมนตรีไม่สามารถจะบัญชาการให้กองทัพไทย ผลักดันทหารเขมรออกจากแผ่นดินของเรา5จุดนี้ได้ เนิน745เนิน677บริเวณพลานอินทรีวัดแก้วจนถึงห้วยตามาเลียจนถึงช่องคามะ บริเวณปราสาทตาควายบริเวณปราสาทคณา ถ้าท่านไม่สามารถจะใช้อำนาจในฐานะนายกรัฐมนตรี บัญชาการสั่งการให้กองทัพดำเนินการผลักดัน ทหารเขมรฮุนเซนออกจากแผ่นดินไทย5จุดนี้ได้ ก็อย่าหวังว่าท่านจะฟื้นศรัทธา กลับคืนมาได้